ครับสวัสดีครับเมียนรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบอล เอฟ ซี สุขุสุขนครับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยที่มาทำงานที่ประเทศเกาหลีครับผมช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วดอกไม้ก็ออกดอกสวย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีชมพู แล้วอยู่บนต้นก็เป็นต้นดอกซากุระครับผมนี่โอ้ออกดอกช่วงนี้ที่ท่องเที่ยวที่เกาหลีก็เริ่มจะเยอะแล้วมีท่องเที่ยวมีที่ท่องเที่ยวให้พี่น้องได้ชมครับแต่ว่าวันนี้บ่าวนี้ไม่ได้พาพี่น้องไปท่องเที่ยวครับผมวันนี้บ่าวนี้จะพาพี่น้องไปตลาดครับผมไปซื้ออุปกรณ์การหาอยู่หากินครับผมไม่ว่าจะเป็นเบ็ดตกปลาหรือว่าเป็นพวกอุปกรณ์ตกปลาครับผมที่มันชำรุดแล้วหลังจากที่ปีหน้าก่อนที่บ่าวนี้ได้หาอยู่หากินมันเริ่มชำรุดเราจะไปซื้ออุปกรณ์ตกปลามาเพิ่มแล้วก็ไปซื้อเหยื่ออาหารปลาที่เราจะได้ดำเนินชีวิตในการหาอยู่หากินที่ประเทศเกาหลีครับผมแล้วก็จะแวะไปซื้อพวกพืชผักครับผมมาปลูกไว้กินช่วงหน้าร้อนครับผมเราจะไปดูว่าที่ตลาดมันมีอะไรที่น่าสนใจครับผมแต่ว่าช่วงนี้ดอกซากุระก็เริ่มจะออกดอกเยอะเดี๋ยวบ่าวนี้จะพาพี่น้องไปเที่ยวดอกซากุระด้วยครับผมแต่ว่าวันนี้บ่าวนี้จะไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ไปซื้อพืชพันธุ์ผักมาปลูกกินครับผมเราไปดูที่ตลาดว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันเลยไปเลยครับผม let's go สวยงามมากเลยครับหอมชื่นใจครับบรรยากาศเขียวขจีไปทั่วเกาหลีแล้วครับผมแต่ว่าบ่าวนี้ต้องเดินทางไกลครับผมดอกซากุระในเมืองก็เริ่มร่วงหมดแล้วครับผมเดี๋ยวดอกไม้ก็เริ่มจะผลิใบแล้วนี่เราต้องข้ามทางไปทางโน้นนี่ครับผมนู่นไปฝั่งโน้นครับผมร้านร้านอุปกรณ์ขายเบ็ดก็จะอยู่ฝั่งโน้นครับผมสวยๆเลยครับผมนี่นี่นี่ดอกไม้ก็เริ่มออกใบไม้ก็เริ่มสวยแล้วอ่ะเดินมาทอดมาถึงแล้วครับผมเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ครับผมดอกซากุระก็ร่วงหมดแล้วแต่ยังมีความงามอยู่นะครับผมนี่ครับผมร้านนักชี่นักชี่เกาหลีเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลาเราจะเข้าไปข้างในเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมอันยองไฮซุโยโอ้นี่มาหาซื้อดวงเบ็ดไหมครับผมโอ้อุปกรณ์ตกปลาเต็มเลยผมเดี๋ยวไปหาซื้อดวงเบ็ดก่อนแล้วซื้อหัวอาหารครับผมถอยมีหมดทุกอย่างนะครับผมเหยื่อปรุงเหยื่อปลอมครบชุดครับผมอุปกรณ์ตกปลาเสวาดวงเม็ดดีมาซื้อหาก่อนเด้อพี่น้องเลยมันหลาย สี่พันนี่ไง รุ่นนี้แหละ อันนี้ไปสักอันนึงครับผม เราหารุ่นเล็กอีกก่อน เล็กสุด เล็กสุด ไว้ตกปลาครับผม ไว้ตกปลาหน่อย ไม่เห็นครับผมเดี๋ยวหาก่อนหาอยากหาแป๊บหนึ่ง อืม ดวงเล็กสุดก็ทางอยู่ทางนี้ครับผม เล็กเอาเล็กเล็กมากๆเลย เอาแบบเล็กสุดๆนะ เพราะว่า บ่าวนี่จะไปตกปลาปลาเล็กครับผม ถ้าใหญ่มัน มันไม่ได้ อืมพอดีเลยนี่ แต่ไม่มีเชือก อืมพอดีเลย นี่แหละครับผม สำหรับปลาเล็กนะ เอาแบบนี้แหละ สองอัน ไม้ปากเบ็ดด้วย เพราะว่าเราจะไปไปล่าปลาเล็กครับผม ส่วนนี้ก็เป็นอาหารป่า ที่เราจะเอาไป ผสม อืม อาหารปลาพวกนี้เราจะไปผสมเป็นเหยื่อครับผม เหยื่อตกปลาชนิดดีเลย แล้วดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย เหยื่อห้ำข้าวโพดตัวนี้โอ้ดีดี นี่เลยดีเลย เหยื่อห้ำข้าวโพด อันนี้ขนมปัง ห้าพัน อันนี้อะไรเนี่ยข้าวโพด แถวนี้ครับข้าวโพดบดนะ มันก็ข้าวโพดเหมือนกันต้น เพราะว่าปลาพวกนี้กินข้าวโพดครับ จริง นี่ แล้วแล้วนี้เราหัวอาหาร หัวอาหาร ปลาที่เขาเอาไปตกเบ็ดไหมแบบไหนวะ นี่บ่เหรอ ที่เห็นเกาหลีเขาเอาไปผสมนะ นี่วะ มันเป็นสีดิ ไม่ไม่คิดไม่ได้เหรอ โอ้หลายอย่างเนี่ยเนี้ยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียกแกครับก่อน เยอะมากอุปกรณ์ตกปลา มาหอดมาถึงกันแล้วครับผมเบี้ยผัก โอ้หลาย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  แตง ดูแตงก่อน แตงมีสองรุ่น เราซื้อไปปลูกสัก สามต้นครับผม แตง แล้วก็สลัดครับผม สลัดนี่สวยเลยต้นนี้ก็จะพอกินเลยต้นนี้ ต้นใหญ่พริก แตงโมกับนี่ครับผม อื้อ หอมถาดนี่พอดีเลยว่ะ เดี๋ยวเราขอดูเดินดูก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างครับผม นี่เอาพริกหยวกนี่ครับผม อ๋อนี่เสียวพริกหยวก พริกนี่พ่อ หนึ่งพันบาทครับผม ว่าเสียวพริกหยวก
평상시에 그
เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างครับผม โอ้ ต้นหอมพอปลูกแล้วนี่ ถาดนี่ ข้าวโพดครับผมพริก หลายอันหลายแนวครับผม พริกนี้ด้วยครับผม อันนี้ออโต้เคเยอะ
에?
กุช
천 원.
อานอน เอา เอา เนเน
응?
เนเก
네 개 좀 줘요?
อันนี้นะ
곧 이천 원. 여기 네 개 하고 요거 요거 한 개 그냥 해요.
เออ เออ 알았어요 อันนี้ก็ตกกระแทง
이거는 한 개에 이천 원. 네 개? 네 개 줘요?
นี่
요거예요, 요거.
เออเอาเอาเอาจากทาซอสเก
다섯 개?
นี่ อันนี้เลย
이거?
อืมทาพุทธา
이거 다?
เอออันนี้ดิ นี่ฮันเก
네. 이거?
อันนี้ดิ
이거? 이거.
เอ๊ะ
이거 요렇게 천 원.
ทาพุทธา
다?
นี่ นี่ดิ นี่นี่
요건 얼마나?
โอ้ เอาจะนี่
요거.
นี่
아, 이거 하나.
โออีโออี
오이? 오이가 가시 있는 거, 가시 없는 거 있어요.
อืม
요거?
นี่
요거 몇 개 줄까요?
ซีซี
세 개?
นี่ เอาเขาได้ผักหลายอันหลายแนวแล้วเขาจึงค่อยไปปลูกกันอีกเทีนึงครับผมอ่อนมาอยู่
계산할게요. 기다리세요.
เนี่ยอะไรซิโยโอ้หลายอันหลายแนวแล้วครับได้หอมถาดหนึ่งครับบักพริก หลายอย่างแล้วโอ้เอานี่จักน้อยก็ได้อืมสองพอดีแล้วมั้งพริกพอแล้วครับผมเอามาจะปลูกอย่างอื่นน้ำหลายอันหลายแนวแล้วอ๋อปลูกลงไปสิอืมเหมือนไปเลยครับผมจะได้กินเร็วๆอ๋ออ๋อหลายอันหลายแนวตัวนี้สุดยอดไปเลยขึ้นรถเมล์ด้วยเอาแพ็คของกันครับผม นี่แหละบรรยากาศพืชผักหลายอันหลายแนว
이게 삼만 오천 원이야.
สุดยอด นี่บรรยากาศหลังโรงงานครับผมโอ้กำลังขึ้นพอดีมันสิมาปลูกผักหลังจากที่เขาไปซื้อมาแล้วครับผมนี่เยอะแยะเลยนี่อย่างเนี้ยวิบรรยากาศแปลงผักหมอนี่ก็เตรียมมันนี่ไม่เห็ดข้าวหมักทั่วพร้อมมีอะไรบ้างเอาออกมาให้พี่น้องชมหน่อยสิมีหลายอย่างเลยครับผมอันนี้ก็มีพริกอันนี้พริกพริกเปลี่ยนน้ำพริกกะเหรี่ยงเผ็ดเป็นเผ็ดนะครับนี่ห้าต้นแล้วก็มีสลัดด้วยแม่ค้าใจดีแถมมะเขือเทศมาสามต้นครับนี่แถมมะเขือเทศมาสามต้นแล้วนี่ก็สลัดครับผมสลัดเอาเขาเคยมาปลูกกันว่ามีอย่างเงี้ยเนาะเก็บเสียพวกหญ้าไปแล้ว นี่เป็นสลัดครับผม ส่วนในนี่ เป็นหอม หอมหลายอย่างนี่พี่น้อง หอม มีอะไรบ้างเอาออกมานี่ หอมถาดหนึ่งครับผม ถาดหนึ่งเน้นๆเลย นี่ หอมหนึ่งถาดครับผม หอมหนึ่งถาดแล้วก็มีพริกพริกหยวกครับผม พริกหยวกอีกห้าต้น มีพริกหยวกอีกห้าต้นแล้วก็มีแตง แตงสามต้น แล้วก็มีพริก พริกเกาหลีอีกห้าต้น หกต้นครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาตปลูกเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาครับผมเราจะปลูกกันเลย หลังจากที่เราปลูกแล้วฝนก็จะตกลงมาพอดีครับผมบ่าวนี้คาดการไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ปลูกก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ดินผุ แล้วฝนก็ตกลงมาพอดีครับผม ปลูกทีๆเลย เพราะว่าพื้นที่เรามันเล็ก ครับ ปลูกหอมครับผม แล้วฝนตกมาใส่พอดีพอดีเลย เอาขออนุญาตปลูกก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลผลิตอีกว่ามันสิได้กินบ่ มาทีนี้ พี่น้อง ปลูกพริกกันที่นี่อันนี้ว่าจะใส่ตะไคร้ครับผม เลยปลูกพริกตรงนี้ ปลูกพริกเลย ปลูกพริกก่อน นะ พริกห้าต้น หนึ่งสองสามห้า แล้วก็มีสลัดด้วยเราต้องแบ่งพื้นที่ให้มันได้ พื้นที่มันน้อยครับผม พื้นที่น้อยพื้นที่น้อย ปลูกไว้พอได้เก็บกินครับ ซื้อกินหลายมันกับแพง เอา พอดีเลยสองต้นสามต้นต้น นะ ปลูกที่กันรถ มันมีพื้นที่แล้วครับผม กับบรรยากาศ คือฟ้าคืมฝนคือฝนตกไหนล่ะ นี่เป็นไงครับพี่น้อง อันนี้เป็นพริกครับผมเขาจะปลูกสลัดแจมไปจังสิเลย นี่หอม เพราะว่าฝนจะตกอยู่แล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นพริก ที่คุ้มผ่าไว้นี่เป็นพวกผักกาดผัก ผักกาดกระจ้อนพวก ผักชีลาวชีจีนชีฝรั่งก็มีหมดครับผม อันที่คุมไว้นี่ก็คือผักบุ้ง แล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ผักชีจีน เราจะปลูกแกมไปอย่างนี้ครับผมเพราะว่าพื้นที่มันน้อย พื้นที่มันก็หลายอยู่แล้วครับผมนี่ แต่เราแบ่งกันคนละล็อกสองล็อกครับผมแรงงานไทย ทำไมต้องแบ่งกันตีฝีมือไผฝีมือมันครับผม แต่ว่าเวลากินก็มาเก็บกินด้วยกันแหละแต่อยากวัดฝีมือเฉยๆครับผม นี่เอา เป็นไงพี่น้อง เขาถามว่าเบิ่งตอนตอนที่เฮ็ดนั่นตอนที่มันงามแล้วมันจะค่อยจะนั่นครับผม อ๋อเหลือเหลือแตงอีกสามต้นครับ แตงเราจะไปปลูกมุมโน้นครับผม ส่วนแตงเราจะไปปลูกมุมโน้น นั่นแหละ แตงสามต้นเราจะให้มันขึ้นข้างนี้เลย นี่ครับผม แตงสามต้นเขาจะปลูกตรงกลางนี่เลยครับผม ปลูกเลย อืม แตงเราจะปลูกมุมนี้ แล้วก็มุมนี้แล้วก็มุมโน้น สามต้นให้มันขึ้น ทำไมเราถึงปลูกแบบนี้จี เพราะว่าตรงนี้เป็นถั่วแล้วครับสามอันนี้ ให้มันขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวเฮ็ดทางอีกครับผม เอา เร็วๆเด้อ บรรยากาศก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง เพราะนี่ก็ปลูกผักไว้จะกิน เนาะ นี่ปลูกเส้นนี้เลย มันตรงๆกันนี่แหละ บรรยากาศก็มีประมาณนี้ครับผม แรงงานไทยในเกาหลีปลูกผักยุปลูกยุปลูกกินเพิ่นว่า ผมมาจังไง อ่ะพี่น้องจังไหนก็ฝากบ้าวช่องบ่าวนี้ไว้จังหน่อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยมาเบิ่งผลงานตอนที่มันงามอีกเทียนึงเดี๋ยวบ่าวนี้สิคอยอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมหลังจากที่เขาปลูกไปซื้อผักแล้วก็ไปซื้อหัวอาหารปลา ต่อไปเขาปลูกผักไปเรียบร้อยแล้วต่อไปบ่าวนี้อาจสิได้พาพี่น้องไปหาอยู่หากินบ่ว่าสิเป็นซิดเบ็ดบ้านแหตกปลา หรือว่า ไปกินข้าวปลา นะฮะตกปลาทีมงานน้ำกันหลายๆคนครับผม เพราะว่าเขาปลูกผักไว้แต่กินมีหลายอย่างแล้วเดี๋ยวอีกเจ้าน้อยก็จะเอาตะไคร้เอาหยังมาลงมาบุกพริกอิหยังกับพ่อไปหลายแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ